ปลา ส่งผมพี่น้อง ปลา ส่งผมข่อย ตื่นนอนแล้ว ทักทายนะครับสวัสดีตอนเช้าโอ้เช้าพนาบายเดียว ตื่นนอนพี่น้องมือนีมาแสดงยวน อุทัยธานีนะครับผมอำเภอห้วยคด งานบนรุ่นห้วยคดพนาพี่น้อง คอยกระตื่นแล้วสิไปอาบน้ำสระผมก่อน อาบน้ำสระหัวนะครับทุกคนบอกเลยว่า กรุยมากขออนุญาตอาบน้ำก่อนโอ้ย ฮอดเด้ออุทัยธานีช่วงนี้ออกคอนเสิร์ตบึมบัม ก่อนที่จะเข้าฤดูกาลนะครับเข้าฤดูกาลฝนฟ้า งานเราก็จะช่วงนี้ก็จะเริ่มแบบว่า บางเข้าเพราะว่าบางๆเข้าเพราะว่าฝนเริ่มมาฤดูฝนเริ่มมาศิลปินเริ่มเข้าผับเข้าบาร์นะครับนักร้องเริ่มเข้าผับเข้าบาร์เพราะว่า เล่นกลางแจ้งก็จะไม่ได้แล้วฝนมันจะตกนะครับผม นั่นแหละหลังช่วงหลังมิถุนาครับน่าจะเริ่ม แบบว่าปิดวงกันนะครับแต่ว่าวงดนตรีผมก็ยังไปต่อเพราะว่าเรามีงานในผับบาร์เหมือนกันนะครับผมซึ่ง เราถ้าหน้าฝนเราก็อยู่ในผับในบาร์ถ้าหน้า ถ้าหน้าแบบว่าธรรมดาเราก็ออกข้างนอกได้นะครับผมเจอกันครับ ซุปเปอร์ไซย่า มาแล้วพี่น้องมาถึงจังหวัด อุทัยธานีโอ้ไก่ค่ะไก่เนี่ยพี่น้อง เป็นครั้งแรกของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอุ้ยลืมถอดสวย ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ที่มาเล่นอยู่ที่ อำเภอนะ
เออห้วยคด
ห้วย
ห้วยคด
อำเภอห้วยคด
อืม
จังหวัดอุทัยธานี อยู่นี่เขาพูดยังไงอ่ะ
เขาพูดเหนือเด้ เขาเป็นคนเหนือเด้
เมื่อนี่มานอนอยู่ ห้วยคดเออเทือแรกครับพี่น้องเดี๋ยวถ้ามาหอดแล้วโตเกียวมิวสิกมาหอดประมาณ บายๆมั้งน้ำกลนเข้ามาเขาก็จะตื่นบายๆเลย อำเภอห้วยคดมีอะไรกิน มีอะไรแซ่บโปรดแนะนำที นะพี่น้อง ยังแซ่บอะ คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยตื่นมาจะได้ไปกินแล้วเจอกันคืนนี้นะครับผมที่งาน
งานบอลลูนตลาด
งานบอลลูน
ตลาดห้วยคด
ตลาดห้วยคดที่อำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีแล้วเจอกันอันนี้ไปเก็บไว้ อันนี้ของอันนี้เยเมน อาเมน บาย